ตอนแรกมีหลัก
ได้ยัง
ก็ห้ามซ้ำไงศูนย์ไม่เอาไงตอนแรกเหลือสี่ใช่ไหม
อ่าถูกต้อง
แต่ว่าห้ามซ้ำกันก็เหลือสี่
ถูกสี่แปดไหม
ก็ตัวสุดท้าย
อ่า คำตอบมันเพื่อนได้สี่แปดนะได้ไหม
ไม่ไงก็ ตามใจร้อน สี่ ตัวเลขที่สอง
ตำแหน่งตำแหน่งแรกตำแหน่งแรกหลักร้อยเนี่ย
เลขห้ามซ้ำกันไง
หลักร้อยนะครับเนี่ย หลักร้อยเราเราเอาเลขศูนย์ใส่ไม่ได้เลขเดียวเราเลือกเลขได้ทั้งหมดสี่ทางเลือก หนึ่งถึงเลขสี่เลขอะไรก็ได้วางลงไป แต่เลขมันมีทั้งหมดห้าหมายเลขใช่ไหมครูสั่งว่าห้ามใช้เลขซ้ำกันใช่ไหมครับ ตัวเลขที่วางตำแหน่งนี้มันหายไปหนึ่งตัวเลขถึงหนึ่งถึงสี่หายไปหนึ่งตัว มันจะเหลือตัวเลขศูนย์กับเลขที่เหลือตัวนี้สามตัว เหลือเป็นสี่ตัว ถูกไหมครับตำแหน่งนี้เราก็เลือกเลขลงได้ สี่ทางเลือกเลขตัวนี้ลงได้ สามตัวเลขนะฮะจะเป็นทั้งหมดสี่สิบแปดวิธี ทีนี้ครูถามคำถามซ้อนไปอีกว่า เรียงเป็นเลขสามหลักนะฮะเป็นเลขคู่ ต้องเป็นเลขคู่ด้วยเลขคู่ต้องเป็นเลขคู่ ต้องเป็นเลขคู่ ห้ามซ้ำ ห้ามซ้ำ
เลขคู่ก็จะได้สองอัน
ให้เรียงเป็นเลขสามหลักแต่คำตอบต้องเป็นเลขคู่
หมายถึงด้านหน้าหรือด้านหลัง
เลขคู่เขาดูที่ด้านหน้าด้านหลัง
ด้านหน้า
เขาดูที่ด้านหลังตัวเดียวใช่ไหมเลขคู่ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์ สอง สี่ หก แปดเป็นเลขคู่ทั้งหมดใช่ไหม
ถามแม่
โอ้ไม่มีแรงยืน
เอ๊ะได้แล้ว
เป็นเลขคู่ห้ามซ้ำ มันไม่ใช่คู่ไหม
เป็น
สอง
ห้อง พักเยี่ย
เออก็เลขคู่ไงเลขคู่มันสามหลัก
พักอะไร
หน้าสี่
ไม่
เลขคู่เราใช้ไปอะไรใช้สาม
ถ้าใครที่สองสี่เหลือสามตัวเอ้ย
มันก็ห้าม
เหลือสอง
สอง
สองหน้าสอง
แต่ตอบอยู่
ตัวแบบ
หืม
ดูถูกไม่ได้
ข้อนี้โอกาสผิดพลาดสูงมากนะครับข้อนี้ก็จะเล่นให้ดูนะ คือเราจำเป็นจะต้องแบ่งเป็นสองกรณีนะฮะแบ่งเป็นสองกรณี เลขคู่เราแยกเลขศูนย์ไว้ต่างหากกับสองกับสี่ไว้ต่างหาก เนี่ย เราต้องแยกไว้สองกรณีแล้วค่อยเอาคำตอบมารวมกันทีหลังเพราะว่าเลขศูนย์มันเป็นตัวปัญหา น้องจำโจทย์เหลี่ยมนี้เลยเป็นเหลี่ยมเดียวที่มีข้อยกเว้นต้องแยกคิดเป็นสองกรณีเสมอในการนับ เพราะว่าเลขศูนย์มันจะป่วนตำแหน่ง นะครับเลขศูนย์เป็นตัวป่วน เลขคู่เนี่ย ตัวเลขมันมีทั้งหมดกี่หมายเลขห้าหมายเลขใช่หรือไม่ ห้าหมายเลข ถ้าครูบอกว่าเอาเลขศูนย์วางตำแหน่งนี้เลขศูนย์ต้องอยู่ตำแหน่งท้ายซอย ตำแหน่งนี้เลขศูนย์จะต้องอยู่ตำแหน่งนี้เท่านั้น นะกรณีที่หนึ่งนะเลขศูนย์มันลงท้ายเลขศูนย์มันเป็นเลขคู่แน่ๆเสร็จแล้วเราก็เหลือหมายเลขให้เราเล่นอยู่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตำแหน่งนี้เป็น สี่ทางเลือกตำแหน่งนี้เป็นหนึ่งทางเลือกตำแหน่งนี้ต้องเป็นเลขศูนย์เท่านั้นคือทางเลือกเดียวต้องเป็นเลขศูนย์วิธีนี้นับได้เกิดหมายเลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์ ทั้งหมดสิบสองวิธี ลงท้ายด้วยเลขศูนย์สิบสองวิธี หมายเลขสอง ตำแหน่งนี้เราจะเลือกตัวเลขคู่จะลงเลือกเลขสองหรือเลขสี่ก็ได้ กี่ทางเลือก กี่ทางเลือกสองทางเลือก หัวแถวเรากี่ทางเลือก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สองหรือสี่หายไปหนึ่งตัวตัวสมมติว่าเลขสองหายไปนะ จะเหลือเลข หนึ่ง สาม สี่แต่หนึ่ง สาม สี่เท่านั้นที่วางหลักแรกได้ หนึ่ง สาม สี่วางหลักแรกได้สามทางเลือก ถูกไหมตัวเลขทั้งหมดห้าตัวใช้ไปหัวแถวหัวแถวท้ายแถวอย่างละตัวจะเหลือหมายเลขวางตำแหน่งกลางได้สามตัว รวมเป็นทั้งหมดสามสิบวิธี <coughs> ต้องคิดแยกตำแหน่งเลขศูนย์ออก เป็นข้อยกเว้นนะกรณีเลขคู่มีเลขศูนย์ห้ามซ้ำ
ไม่สอบกี่วิชา
มีหกสิบเอ็ดทีม
ไม่ไม่ไม่แข่งกี่ทีม
ทีมเดียว อ๋อแล้ว
ก็
ต้องมาคัดลอกคัดเลือก เขาไป
เราทาสี
เร็วที่ได้เร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ให้นำเป็นมาเรียงเป็นเลขสามหลักนะครับ
เอาหน่อย
เรียงสามหลักนะเอาเลขศูนย์ออก ให้ มีค่า มากกว่า
สองพัน
สี่ร้อยห้าสิบ
มากกว่าสี่ร้อยห้า
เลขมีทั้งหมดหกหมายเลข นำมาเรียง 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 วงเล็บซ้ำได้ เมื่อกี้เราทำกันไม่ซ้ำนะ ซ้ำได้แต่เรียงแล้วต้องเป็นเลขสามหลักที่มีค่ามากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ
มันจะซ้ำได้
อ่า
สองอย่างนี้ครับ
ข้อนี้ดูถ้าใช้เวลาประมาณสามชั่วโมง
เก้า
ขึ้นต้นด้วย
จุงเบยจุงเบย
ก็หลงได้ตัวโคตรแม่ง
สามสี่หก
ห้า
ก็มี
<laughs>
ได้
ห้า
สาม
ถ้ามันร้อยห้าสิบขึ้นไป เลขคุยคุยคุยคิดตามเขานะ คิดสี่ร้อยห้าสิบก่อน สี่ ห้าเป็นเลขนำ สี่ห้าเป็นเลขนำ ต้องเป็นสี่ร้อยห้าสิบใส่เลขอะไรเข้าไปยังไงมันก็มากกว่าสี่ร้อยห้าสิบแล้วเลขสุดท้ายเลขอะไรครับเลือกได้ หกตัวนะเขาบอกว่าซ้ำได้สี่ห้าใช้ไปแล้วก็จริงแต่เราเลือกได้อีกครั้งหนึ่งซ้ำได้แปลว่าเป็นเลขสี่เลขห้าก็ได้ตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกทางเลือกขั้นตอนที่หนึ่ง ถ้าสี่ร้อยห้าสิบกว่าๆมีทั้งหมดหมายเลขเกิดขึ้นได้ทั้งหมดหกหมายเลข ถูกไหม ตัวนี้คือหกทางเลือกแต่ต้องเป็นเลขนำหน้าเป็นเลขสี่เลขห้าต้องเป็นเพราะต้องเป็นไม่ต้องคิด ถูกไหมครับไม่ต้องคิดเพราะมันขยับไม่ได้อยู่แล้วค่าสองค่านี้เราก็มีสิทธิ์เลือกแค่ตัวเลขที่ลงท้ายเข้าไป อาจจะเป็นเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลขอะไรก็ได้ก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบกว่าๆทุกตัวได้หกหมายเลขหกวิธี สี่เมื่อสี่ห้าหกมันก็มีอะไรบ้างสี่ หก นำได้ไหม สี่หกได้ไหมสี่หกก็ต้องมากกว่าเพราะฉะนั้นเราเลือกตัวเลขลงท้ายก็เลือกได้อีกหกตัว ก็คือหกวิธี ต่อไปก็เอาห้าร้อยกว่า
หกร้อยไม่ได้
ห้าร้อยกว่าแล้วก็ หกร้อยกว่าคิดทีละทีละอันเลย เพราะมีขยักตรงนี้ไงเราจำเป็นต้องคิดทั้งหมดพร้อมกันไม่ได้ต้องคิดทีละส่วน เลขสี่ร้อยห้าสิบกว่ามีหกหมายเลขเลขสี่ร้อยหกสิบกว่ามีอีกหกหมายเลขเลขห้าร้อยกว่ามีกี่หมายเลข ตรงนี้เลือกได้กี่ทางเลือก หกเลือกเลขอะไรก็ได้ใช่ไหมใส่เข้าไปนี่ก็หก หกคูณหกเป็นสามสิบหก หกร้อยกว่าก็เลือกเลขได้หกตัวเลขหกตัวเลขก็เป็นสามสิบหกรวมทั้งหมดออกมา เจ็ดสิบสองบวกสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดสิบสี่หมายเลข
เอ้ยเป็นลบสามสิบ
เออ ที่ถูกไปได้แต่ยังเลขผิด
แต่แม่ง
เออ
ใช่เหรอ เออแล้วกูไปบอกเป็นข่าวได้ตอนไหนวะ
กลายเป็นเก้า หนึ่งสิบ
โอเค ทีนี้กูใช้โจทย์เดิมเป็นข้อสิบเอ็ด แต่ใช้คำว่าห้ามซ้ำ ก็โจทย์มันเล่นอยู่แค่นี้เนาะข้อสอบก็ถามว่าไม่ซ้ำห้ามใช้เลขซ้ำ ใช้โจทย์เดิม มากกว่าสี่ร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
ห้ามซ้ำ
yes
เย้
โอ้ยไม่มีแรงยืน
สี่ห้า ไม่ซ้ำ ซ้ำ
สี่หกได้หนึ่งสองสามสี่ได้สี่คูณหก
สี่วิ
สี่หกได้อะไรบ้างสี่หกสี่
ก็สี่วิธี
ทั้งห้า
ห้าวะ
ห้าทั้งห้าเหลือห้า
ยี่ห้าวิธี
ยี่สิบ
ห้ามซ้ำห้าหกก็ได้ ห้ามซ้ำห้าแล้วกี่ตัววะเหลือห้าตัวก็ยี่สิบห้า
สี่แปด ก็เหลือก็มีสองหลักไงเอาห้าก็มีได้ห้าตัวห้าห้าหนึ่งเหลือสี่
ห้า
สี่สอง
ลูกของพ่อแม่
เออ ไปไงตรงนี้เจอแล้ว
เออมาตัว ออกไปมั้ง พ่อแม่เลย ตาย
ไม่ที่สอง
ไม่
ไม่ที่สองอะไรเลย ฮะ
ก็มี
แปด
สี่ทางเลือกอ๋อรู้แล้วทีนี้แม่ง
แต่เลขแบบว่า
ไอ้นี่เป็น
ร้อยห้าสิบ
ไหน
สามสามได้ร้อยสี่ใส่ได้หกตัวก็คือหก
นี้
ส่วนเลขสองได้สี่หก นอกเหนือจากใส่ได้
ไม่รู้ด้วย แต่มันเป็นอยู่แล้ว
มีเลือกได้เลือกตัว
อ๋อ
ดู
ออกไหม เรามาดูกัน
สลับตัวเลขแบบสี่สี่
ถ้าเราให้มันมีค่ามากกว่าสี่ร้อยห้าสิบและห้ามซ้ำ เลขสี่เลขห้านี่ใช้ไปแล้ว เลขที่เราจะเลือกลงใส่ตัวนี้มีเหลือกี่หมายเลข ถูกไหมสี่ห้าถูกใช้ไปเขาบอกห้ามซ้ำไม่ซ้ำห้ามสี่ใช้เลขสี่เลขห้าหนึ่งสองสามหกเลือกลงได้หกทางเลือก หกวิธี สี่ร้อยห้าสิบกว่าอ้าวสี่ทางเลือกเลยกูบ้าตัดสี่ห้าแล้ว เหลือสี่ทางเลือกสี่วิธี ขออภัย สี่ทางเลือก <coughs> ตรงนี้หลักกี่ทางเลือก
ดีทั้งเรื่อง
ก็เหมือนเดิมสี่ทางเลือก ตรงนี้แหละครับ
ยี่สิบทั้งเรื่อง
เลือกตัดแต่เลขห้าออกก็จะเหลือห้าตัวเลขให้เลือกตรงนี้เลือกได้ห้าตัวเลข เลือกลงตรงนี้ก็เลือกตัวเลขที่เหลือได้อีกสี่ตัวเลขลง มันก็เป็นยี่สิบตัวเลข ตรงนี้ก็เหมือนกันนะห้าลงเลือกได้ทางเลือกตัวนี้ก็สี่ลง สี่ทางเลือกนะไม่ใช่เลขห้าเลขสี่นะครับเดี๋ยวงงอีกเป็นสี่สิบแปดวิธี เก่งจัง
ฟังวันนี้เลิกก่อน
ใจเย็น
เออไปทาสีโต๊ะ
ไปไหนนะ
โรงเรียน
ไปทำไมนะ
จารย์แม่งให้ทาสีโต๊ะ
ตาสีโต๊ะที่พวกเรานั่งเรียนนี่
รู้มาก
อย่าบ่นเลยตราบใดที่บ่นเรายังเห็นหน้าสิ่งที่เราไปทุกวันอยู่อย่าบ่นไม่มีประโยชน์ ข้อสิบสองครูมาดูเรื่องการจัดหมู่ทีนี้ อันนี้ที่เขาเรียกว่าเรียงสับเปลี่ยนนะเรียงลำดับมีลำดับหนึ่ง สอง สาม อันคำว่าเรียงลำดับกับจัดหมู่เนี้ยจะเป็นอะไรที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับจัดชัดเจน ชัดเจนชัดเจน คำว่าเรียงลำดับมีลำดับลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามคิดไปตามลำดับแต่คำว่าจัดหมู่นั้นไม่มีลำดับ คุณยกตัวอย่างเช่น อัจฉริยะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพูดถึงคนสองคน ถ้าจัดหมู่เรียงเอ๊ะถ้าเรียงลำดับ เอ บี กับ บี เอ นี่แตกต่างกัน ถ้าเรียงลำดับนะถ้าเราเขียนคำว่า เอ บี กับ บี เอ นี่ให้ความหมายแตกต่างกันคำว่าลำดับ มี A มาก่อนมี B ตามมา B ก่อนและ A ตามมาแต่คำว่ากลุ่มหรือหมู่ กลุ่มนะฮะกลุ่ม กลุ่ม ความหมายสองอันนี้มีค่าเดียวกัน มีความหมายเดียวกัน ถูกไหมกลุ่มกลุ่ม A ประกอบด้วยไก่กับไข่ กลุ่ม A ประกอบด้วยไข่กับไก่ มันใช้ความหมายเดียวกันทั้งหมด
แต่มันสลับกันไม่ใช่
ไม่มีคำว่าสลับกันถ้าคำว่าจัดกลุ่มไม่มีคำว่าสลับกันสลับกันไม่เกิดความหมายแตกต่าง กลุ่ม กลุ่มเรามีใครบ้าง สามคนสมมติ เอ บี ซี หรือ ซี บี เอ ซี เอ บี ก็พูดกลับไปกลับมาพูดให้ตายไปข้างหนึ่งมันก็ไม่ให้ความหมายที่แตกต่างเพราะมันกลุ่มเดียวกันคำว่ากลุ่มกับหมู่ เราต้องลำดับคำว่ากลุ่มก่อนนะครับนี่คือกลุ่ม แต่แต่ถ้าคำว่ากลุ่ม กลุ่มนะฮะอย่างเรียงลำดับ เรียงลำดับ กับกลุ่ม นะ A B C A C B B C A B A C C A B C B A เนี่ยอันนี้เรียงลำดับทั้งหกเหตุการณ์นี้แตกต่างกันหมดเลย อันนี้ A นำหน้าตามด้วย B ตามด้วย C A นำหน้า C B อันนี้อันนี้แตกต่างกันแต่คำว่ากลุ่มนะฮะไอ้ทั้งหมดเนี้ยให้ความหมายเดียว A B C เนี่ยนะฮะ ให้ความหมายทั้งหมดเนี้ยให้ความหมายเดียวกันคือกลุ่ม กลุ่มละสาม A B C C B A ให้ความหมายเดียวกันทั้งหมด นั่นคือคำว่ากลุ่มไม่มีลำดับ จงแยกออกด้วยเดี๋ยวจะงง นะฮะในสัญญาการจัดกลุ่มกูจะใช้ตรงนี้นะ จัดกลุ่ม เอ็น อาร์ วงเล็บนะครับไม่มีตัวหารนะวงเล็บใหญ่ เอ็น อาร์ N ห้อย R จัดกลุ่มเราจะจัดกลุ่มให้เป็น จัดกลุ่ม เอ็น อาร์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  สัญลักษณ์เรียกว่าการจัดกลุ่ม ถ้าเราไปนั่งจัดกลุ่มโดยการใช้เบสิกนับมันจะช้า จับกลุ่มแปลว่า มีมีสิ่งของอยู่ n สิ่ง มีสิ่งของ n สิ่ง จัดกลุ่มละ r สิ่ง จัดกลุ่มละ r สิ่งสัญลักษณ์นี้แปลความหมายอย่างนี้ อย่างเช่นเราในห้องเรามีทั้งหมดห้าคนสมมติห้องเราห้าคน เราต้องการจัดกลุ่มกลุ่มละสองคนเราจะมีกลุ่มที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่กลุ่ม นะฮะมีคน ห้าคน จัดกลุ่ม จัดกลุ่มละ มีคนห้าคนจัดกลุ่มละ สองคน ได้กี่กลุ่ม ได้กี่กลุ่ม มีคนห้าคนจัดกลุ่มละสองคนได้กี่กลุ่มที่แตกต่างกัน ที่แตกต่างกัน แตกต่างกัน เนี่ย ถ้าความหมายกูตั้งให้เราเห็น A B C D E อ่ะกลุ่มนี้มีคนเหล่านี้ เราจัดกลุ่ม A B เราจับแบบง่ายๆใน A B A C A D A E B C B D B E C D C E แล้วก็ D E มันจะมีทั้งหมดกี่กลุ่ม สิบกลุ่ม มันจะมีทั้งหมดสิบกลุ่มที่แตกต่างกัน ตรงเนี้ยถ้านี่นี่คือเราใช้มอต้นนับเราจับกลุ่มเรานั่งนับแบบเนี้ยแต่ถ้าไม่ให้คนมากี่คนสิบห้าคน มึงจัดกลุ่มไปได้กี่กลุ่มกลุ่มละสองคน อย่างเงี้ย นะฮะทีนี้อีกอันหนึ่ง ถ้ามีห้า ห้าคนจัดกลุ่ม กลุ่มละสามคน ได้กี่กลุ่ม กลุ่มละห้าคนจัดกลุ่มละสามคนได้กี่กลุ่ม เราก็มาจัดอีกเหมือนเดิม A B C D E A B C ก่อน A B C A B D A B D A B E แล้วก็ไป A B C A B D A B E ครบเลยนะ ต่อไปก็ A A C A C D A C D A C E อ่า A D E A D E ต่อไปก็ B C B C D B C E เท่าไหร่ละ B D E เมื่อกี้ B C D ใช่ไหม B C D B C E B D E แล้วก็ E C D C E เท่าไหร่ สิบอีก คือไปนั่งจัดกลุ่มแบบนี้มันจะเกิดความช้า เขาเลยเอาสัญลักษณ์คุณเลยสัญลักษณ์ของมปลายมาใช้ว่าถ้าเราต้องการคนห้าคนจัดกลุ่มเท่าไหร่ ห้า สองเนี่ยมีห้าต้องการจัดกลุ่มสอง เราใช้สัญลักษณ์เป็นห้าสองถ้าต้องการ ห้าคนจัดกลุ่มสามก็เป็นห้า ห้าสาม นี่คือสัญลักษณ์ของมัน ทีนี้เราจะบอกแปลค่อยๆแปลความหมายเอาความหมายก่อน ด้านหลังโอเคไหม มีคนอยู่ห้าคือเราจะไม่มาแจกแจงตรงนี้ แจกแจงในห้องเรียนเขาต้องสอนเราอยู่แล้วล่ะแจกแจงไป แต่เราจะเอาสูตรตัวนี้มาใช้ว่ามีอยู่ห้าจัดกลุ่มสองมีอยู่ห้าจัดกลุ่มสองก็กลายเป็น สัญลักษณ์นี้นะครับ สัญลักษณ์นี้ เอาเต็มวัยเลยเนาะ ตัวบนใส่แฟก ตัวล่างใส่แฟก แล้วเอาลบกันแล้วใส่แฟกห้าลบสองเป็นสามแฟกเนี่ย นี่คือสัญลักษณ์ของมัน ตัวบนใส่แฟกตัวล่างใส่แฟกเอาบนกับล่างลบกันใส่แฟก
แล้วแล้วไงต่อ
อ้าวแฟกแปลว่าอะไรเมื่อวานเราลุยกันแล้ว
รู้อยู่
ห้า สี่
อ่
สามแฟกคูหยุด สองคูณหนึ่งกับสามแฟกสามแฟกตัด สองตัดสี่แล้วสองเป็นสิบ นั่นคือวิธีจัดกลุ่มที่มันออกมา
อ๋อ
สิบวิธีเราก็นับได้เมื่อกี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้คือสิบวิธี อย่างเช่นห้า สามเหมือนกัน ห้าใส่แฟกข้างบนใส่แฟกข้างล่างใส่แฟกนะครับสัญลักษณ์ห้า สามลบกันเหลือสองแฟก อันนี้กับบนนี้เท่ากันตอบสิบเหมือนเดิมนะเพราะมันเท่ากันพอดี อะไรครับ มันเป็นสูตรสำเร็จมันก็ต้องได้ทุกข้อดิ เครื่องหมายแฟกหรือเครื่องหมายตกใจอะไร <laughs> เครื่องหมายตกใจว่า อ่า น้องลองดูทีนี้ว่า มีคน สิบคน สิบคนนะเป็นชาย หกหญิง หญิงห้าอ่าหญิงห้าได้ไงหกหญิงสี่ ต้องการ ผู้ชายสามหญิง สองคนได้กี่วิธี ตัวอย่างดูดิ จัดกลุ่มมา เอากฎข้อแรกเรามาใช้นะ เราต้องการผู้ชายมีให้เลือกกี่คน หกเราต้องการเท่าไหร่ หกสามใครก็ได้ใช่ไหมมาสาม ถูกไหมครับหกเลือกมาสาม ผู้หญิง มีสี่เลือกมาสองเขาต้องการนะฮะเราก็ทำคิดสองท่อน สี่เลือกมาสองเขาทำไมกันคูณกันทำไมต้องคูณกันพ้นบอกว่าให้เราทำงานสองชิ้นชิ้นนี้หนึ่ง นี่ชิ้นที่สองก็จับสองชิ้นมาคูณกัน ก็ได้ใช้กฎการนับมาเสริมทีนี้ เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบ
วันศุกร์วันวันศุกร์นี้วันศุกร์ที่ที่เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบหก
วันศุกร์ที่ถึงนี้วันศุกร์ที่
คูณกัน
คูณกัน
สิบสี่ว่ะ
ร้อยยี่สิบ
<coughs>
เอาคูณกันใช่ไหม
ใช่
ร้อยยี่
นะฮะเราจะจัดกลุ่มได้ทั้งหมดกี่แบบ
คูณไขว้
นะกลุ่มกลุ่มต้องเป็นชายสามคนผู้หญิงสองนะฮะเราจัดเราเรียกว่าจัดกลุ่มนะเพราะว่าเราเลือกมาโดยที่เราไม่ได้สนใจตำแหน่งว่าผู้ชายทำอะไรผู้หญิงเป็นอะไรนะฮะเราต้องการแค่กลุ่มกลุ่มต้องการกลุ่มที่เป็นผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคนแล้วก็แยกออกมา กลุ่ม หกพวกหกใส่แฟกสามใส่แฟก นะฮะ คูณกับสี่แฟกใส่สองแฟกสองลบเลยใส่สองแฟก ตัดตัวเลขที่โยม หกห้าสี่ สามแฟกหยุดสามแฟกตัดสามแฟกไปสามแฟกตัวนี้กูเขียนเป็นสามสองหนึ่ง สามตัวหนึ่งเป็นหกก็ตัดกับหกอีก ตัวนี้สี่แฟกคือสี่สามสองใส่แฟก สองแฟกก็ตัดสองแฟกไปสองคูณหนึ่ง สองตัดเหลือสองหกอันนี้เหลือหก หกคูณ ยี่สิบเป็นร้อยยี่สิบนะฮะ เราจัดกัดกลุ่มแบบนี้ได้ทั้งหมดร้อยยี่สิบวิธี